แฟนคลับ FC สาวน้อยหรือ FC สาวน้อย FC เขมอยู่ตอนนี้ก็คือก็เกิดจาก FC สาวน้อยแหละมาอยู่กับสาวน้อย ไม่ได้ทะเลาะกัน แต่ผมยอมรับว่าผมเสียใจหน่อย ผมเสียใจนิดนึงอยู่ว่า ผมเสียใจอยู่แต่ว่ามันหายไปแล้ว สิ่งที่เสียใจมันหายไปแล้ว ครับ ทิ้งสิผมเสียใจก็คือ เล่าไปเห็นรถแห่เล่าลอยไปเห็นรถแห่แล้วเล่ามาบอกผมรถแห่สิแล้วจังซี่เล่าข่อยมาบอกผมแล้วมาขอลาออกกับผม ถ้าเป็นพี่น้องเสียใจบ่แค่นั้นล่ะ แต่คือไม่มีอะไรกันมันเลยจุดที่จะทะเลาะ กะมีแต่เอาอวยพรให้กันได้ดีส่งอวยพรให้กันได้ดี แต่ว่าถ้าเอาจริงจัดเฮ็ดกับผมแบบให้สมผมหักผมหอมนะ ต้องบอกผมดีๆก็ได้ ก่อนออกจากกันนี่มันต้องออกจากกันด้วยดีว่า อ้ายไปเฮ็ดปีหน้าซะปีหน้า เดี๋ยวอ้ายไปเฮ็ดเองคือจังเสียผมที่ส่งเสริมผมบ่ได้ปิดอันให้ไปขยายเติบโตอยู่แล้ว อยากให้ทุกคนนี่ลูกทีมผมนี่ไปเติบโตในเมื่อมันถึงจังหวะ หรือจังหวะพอ จังหวะที่มันพอดี หรือแบบว่าเมษานี่ไอ้ ไปขอเฮ็ดรถแห่เองจังซี่ เลยสิเว้าอีเด้บ่เห็นบ่
เอาเว้าโลด
บ่จังถอดหัวใจเรื่องพี่เขมแม่นบ่
แม่นแม่น
ตามจริงคือผมบอกว่า ผมกับอ้ายคือมันบ่ได้มีขนาดที่จะว่าต้องจังแชร์เป็นดราม่าเป็นทะเลาะกัน
มัน
แต่ว่าผมบอกในหน้าว่าแค่ผมน้อยใจไม่
ครับ แม่นแม่นเข้าใจอยู่เข้าใจเข้าใจ
อ้ายเข้าใจผมบ่เนี่ย คือเป็นว่าล่ะ
เอา ผมสิให้ฟังเด้อบัดนี้
เขาเว้าแบบเปิดใจกันเด้เอาเว้าแบบเปิดใจเอา
เอาผมสิเปิดใจให้กัน FC อาจสิบ่ฮู้
ครับ
อันนี้บ่ได้ขายไผเด้อ
อืม
วันที่เขมไปหาผมที่บ้าน
อืม
เล่าไปหาผม ไปปรึกษาผม
อืม
เฮ็ดจังได๋หือ บ่ทันได้บอกบอดรถแห่สิแล้วแล้ว
น่
อันนี้คือเรื่องจริงนะนี่
นั่นแหละเห็นว่าเดี๋ยวขนลุก
ซึ่งผมไม่เคยพูด ผมไม่เคยพูดผม
แล้วก็ผมก็เลยว่าผมก็มีส่วนแค่น้อยใจคือแค่นั้นไหม
แน่น
คือแค่นั้นคือแค่น้อยใจว่าคือ ไอ้เฮ้ยโอ้บ่บอกดอก
เศร้าเอา
ฉันพอเจอหน้าไอ้แล้วมันเข้ามาพี่ใหญ่เห็นปะเข้ามาหัวใจ
แม่นแม่น
ถามว่าหัวใจแค่ว่า
เอาเชื่อว่าอยู่กับบอสมา7-8 ปีนี่บ่เคยคุยกันเลยนี่
มันเป็น บ่มัน
เอางานก็คืองาน
คือ เอา
7-8 ปีไม่
สังเกตลงที่มอสันว่าคนไหนที่ว่า
งาน
ผมบ่เอื้อนคุยบ่เอื้อนคือ คุณทำหน้าที่คือสุดยอดมาก หรือมองตาก็รู้ใจกัน
ไปลำไม่เคยลา
ครับ
ไม่เคยตกบกพร่องเลยเวลาลำ
คนที่ไว้ใจไหมคือบางครั้งมันเกิดกันเสียใจไหมโดยความว่าน้อยใจว่าโอ้คนที่เขาหักเขาหอม
ผม ครับครับ
มันคือ สีว่าสีแมงสีแมงเป็นว่าไอ้เอาคือเห็นหยังมันก็
<coughs>
สมกับหักกันหักกันหอมไหม
แมนแมน
สมกับเขาฝากความหวังฝากผีฝากไข่ไว้อย่างดีนะนั่นแหละมันก็เป็นแบบนั้นคือจังไอ้เบาเมื่อกี้เนี่ยเอาที่ว่าไอ้เราไปปรึกษาไอ้แต่ว่าเอา
อ่า อ่า อืม
แล้วถ้าไอ้เป็นผมไหมเอาไอ้จะมีความรู้สึกคือฟิวเลยกันนี่บ่เอา
อ่า ก็เลย ให้คำตอบว่ามีหยังก็ต้องบอกเพื่อนแล้วก็เลยบอกไปก็เลยว่า
อืม อืม
ไปบอกเพื่อน
อืม
ไปบอกเพื่อน
ก็แนวเลี้ยวจะมาบอกนี่เห็นว่าแต่มันก็มันก็คือ
อ่า <laughs>
แค่น้อยใจนะถามว่าสิไปสร้าง
แมน
เราก็สิไปจงเกียรติจงชังมันบ่ได้สร้างหรอกครับเพราะว่าเฮานึกถึงคุณงามความดีเฮาดี
แมน เพิ่นก็มีหลายความดีมันก็มีหลาย
โอ้ยจังซั่นแต่ว่าดีบ่อยู่นำกันคักว่านั้นติเนาะแม่นบ่
แมน สำหรับผมนี่แม่นว่า แม่นว่ารวยก็บ่ไปไสดอก
เอา ผมถามไอ้เพราะว่าไอ้เดี๋ยวมึงคลิปผมบอกว่า
เบิ่ง
มาค่ะพี่น้องเอาแล้วล่าสุดนะคะสำหรับทางด้านเขมกมลชัยค่ะพี่น้องได้มีการออกมาเคลื่อนไหวหลังจากที่ได้เห็นคลิปนี้ของทนานพอกานต์ชัยซึ่งเนื่องมาจากนี่แหละค่ะพี่น้องในฝั่งของทนานพอกานต์ชัยวิไลศิลป์เพื่อนได้มีการเว้าคำคำนี้ออกมานะคะซึ่งก็ได้มีการเว้าถึงทนานพระเอกเขมกมลชัยเนาะพี่น้องเนาะกับทางด้านบอสโจยมนิลซึ่งเฮาก็ได้เห็นคลิปแล้วล่ะนะคะอย่างที่ได้ขึ้นคลิปให้หลายคนได้เบิ่งได้ติดตามเป็นจังใดแน่มูจาวาทางด้านพระเอกเขมกมลชัยนะคะหลังจากที่ได้เห็นคลิปนี้ หลังจากที่ได้ฟังทางด้านพ่อกานต์ชัยเว้าเล่ากะบ่ทนค่ะพี่น้องได้มีการออกมาโพสต์รายยาวเลยล่ะเล่าว่าจังใดแน่พระเอกเขมก็บอกว่าผมฟังแล้วผมก็เข้าใจเพิ่นอยู่ถ้าผมผิดผมก็ขอโทษนะครับ ผมผิดที่ผมบอกซ่านะคะแต่ผมก็รอปิดฤดูกาลเพราะผมบ่กล้าบอกด้วยความเคารพด้วยความที่อยู่กันมาโดนนะคะจนไม่รู้จะเริ่มต้นพูดยังไงเพราะตอนนั้นทีมวงสองก็ลงกันเยอะก็เลยยิ่งทำให้ผมลำบากใจในการที่จะพูดจึงไปปรึกษาพี่กานต์ชัยตอนนั้นรถยังไม่ได้ทำแต่สุดท้ายก็ต้องพูดครับเพราะมันถึงเวลาแล้วมันปิดฤดูกาลแล้วก็เลยตัดสินใจพูดกับบอส ผมต้องกราบขอโทษนะครับที่ผมมองข้ามจุดนี้ไปว่าบอสจะเสียใจกราบขอโทษจากหัวใจครับหวังว่าบอสสิบ่เกลียดหรือว่าซังผมนะคะเหมือนที่บอสพูดในคลิปนะครับขออนุญาตกดติดตามบอสนะครับ เพราะผมยังศรัทธาในตัวของบอสเหมือนเดิมนะคะขอโทษจากใจจริงครับเป็นจังใดค่ะพี่น้องถ้าผมผิดผมก็ขอโทษนำอันนี้คือโพสต์ของทนานพระเอกเขมกมลชัยหลังจากที่นี่ละได้เห็นคลิปนี้ของทนานพ่อกานต์ชัยวิไลศิลป์ค่ะพี่น้องพ่อกานต์ชัยก็ได้มีการถ่ายคลิปบอสโจเหมือนจะอยู่ที่โดมสาวน้อยนี่ละแล้วบัดที่นี่ก็ได้มีการเว้าถึงเรื่องพระเอกเขม ทนานพ่อกานต์ชัยเราบอกว่าเล่าบ่เคยเว้าอยู่ไส ก่อนหน้านี้พระเอกเขมเพิ่นได้มีการไปปรึกษาทางด้านพ่อกานต์ชัยได้มีการมาปรึกษามาเว้ากันอยู่เฮียนพ่อกานต์ชัยจังซี่ล่ะเว้ากันถึงเรื่องการเฮ็ดรถแห่ นะคะ พ่อกานต์ชัยเว้าขึ้นนะคะว่าพระเอกเขมมาหาผม แล้วก็บอกกับผมว่าสิเฮ็ดจั่งใดดีน้อรถแห่ผมนี่ สิแล้วแล้วประมาณนี้แต่ว่าบ่กล้าบอกบอส นะคะเป็นจั่งใดคะพี่น้อง หลังจากที่พระเอกเขมเพิ่นได้เห็นคลิปนี้นั่นล่ะนะคะเพิ่นก็ได้มีการออกมาเคลื่อนไหวเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็บอกว่าคันหาผมผิด ผมก็ต้องขอโทษนำ นะคะผมต้องขอโทษนำที่มองผ่าน จุดเล็กๆน้อยๆนะคะ จุดเล็กๆน้อยๆเนี่ยหมายถึงว่าหยังหมายถึงว่าบอสโจเพิ่นเสียใจนั่นล่ะบอสโจเพิ่นเสียใจที่แบบว่าพระเอกเขมคนที่เฮาฮักคนที่เฮาแพงคนที่เฮาเอ็นดู นะคะ แบบกลับไปเฮ็ดรถแห่โดยที่บ่บอกลาวจั่งซี้แหม อันนี้คือในสิ่งที่บอสโจเพิ่นน้อยใจ เพิ่นน้อยใจที่ว่าคนที่เฮาไว้วางใจ คนที่เฮาฮัก หรือว่าเอิ้นว่าจั่งใดล่ะ คนที่เรามีความผูกพันด้วย โอ้ ถือว่าผูกพันกันมาโดนนะคะ จนถึงกับขนาดที่ว่าให้พระเอกเขมนี่เป็นผู้จัดการรถแห่พู้นเด้ แล้วนี่ล่ะก็อยู่กันมาโดน แล้วบัดทีนี้ผู้ที่เพิ่นไว้ใจนะคะ กลับไปเฮ็ดรถแห่ เอิ้นว่าซุ่มเฮ็ดรถแห่ โดยที่บ่บอกลาวจั่งซี้แหม บอสโจลาวก็เลยแค่น้อยใจในตรงจุดๆนี้ บ่ได้เว้าเกินเลยไปจากหั้นจั่งซี้แหมค่ะพี่น้อง แต่ว่า FC แฟนคลับก็ตีความไปต่างๆนานา ห่าลางคนก็ว่าจั่งซี้ ห่าลางคนก็ว่าบอสโจส่ำนี้ก็มาน้อยใจนะคะ ทุกคนต่างก็มีสิทธิ์หรือมีโอกาสที่สิออกไปเติบโต แม่นคู่ ก็แม่นอีหลีนั่นแหละค่ะพี่น้อง ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะไปเติบโต แต่ว่าบอสโจเพิ่นบ่ได้เว้าเลยไปคักกว่านั้น เพิ่นเว้าแค่ในจุดที่น้อยใจก็คือ คนที่เฮาไว้วางใจ เพิ่นบ่บอกเฮา คันแม่นเพิ่นบอกเฮาตั้งแต่มื้อนั้น ผมพร้อมที่จะช่วยซัพพอร์ตสำหรับรถแห่เจริญศิลป์ของพระเอกเขม ถึงแม้ว่าผมสิว่าจั่งใดล่ะนะคะ แต่นี่เพิ่นบ่บอกผม เพิ่นบ่บอก เพิ่นมาบอกตอนที่รถแห่แล้วๆจั่งซี้แหมนะคะ แล้วก็มาลาวงแบบปืบปับปืบปับเนาะพี่น้องเนาะ อยู่ๆก็มีรถแห่แล้วจั่งซี้แหม มาบอกผมช้าเกินไปประมาณนี้ อันนี้คือสิ่งที่บอสโจเพิ่นน้อยใจ แต่ว่าในตอนนี้ทั้งคู่ก็คือบ่ได้ผิดใจหยังกัน คันสิว่าไปแล้วพระเอกเขมเพิ่นก็บอกว่าผมนี่ขอติดตามบอสนะคะ ขอติดตามบอส หวังว่าบอสสิบ่ซังสิบ่เกลียดผม คือจั่งที่เว้าในคลิปเนาะพี่น้องเนาะ ทั้งคู่ก็ยังให้การติดตามกันอยู่เหมือนเดิม หมู่เจ้าเชื่อบ่คะพี่น้อง คันหาตอนนี้บอสโจมีการโพสต์หรือว่ามีการแชร์เกี่ยวกับรถแห่ ว่าเป็นการโปรโมทรถแห่ของพระเอกเขม โอ้ย เชื่อว่าข่าวนี้จะเป็นข่าวที่ดังมากๆ เพราะว่าตอนนี้นี่มีข่าวกระแสที่แบบว่าทั้งคู่ผิดใจกันจั่งซี้แหม FC ก็ตีข่าวไปต่างๆนานา แต่ว่าถ้าสมมติว่าบอสโจมีการโปรโมทรถแห่เจริญศิลป์ หมู่เจ้าเชื่อบ่ข่าวนี้สิเป็นข่าวที่ดังแฮง สื่อดังหลายสื่อจะแห่นำเสนอข่าวนี้กันรัวๆ แอดมินก็รอเบิ่งว่าสิเป็นจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ เอาก็ตามนั้นล่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะ ก็คำว่าสวัสดีค่ะ